ดิฉันนางละออเอื้อเฟื้อพันธ์ขอกราบนอบน้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน กราบสวัสดีอาจารย์ดอกเตอรโรจน์กราบสวัสดี คุณครูช่อเฟื่อง และคุณครูทุกทุกท่านดิฉันนางละออเอื้อเฟื้อพันธ์มีความยินดีและดีใจ ที่ได้เข้ามาฝึกเป็นพระอริยะคุณครูช่อเฟื่องท่านแนะนำให้ปฏิบัติง่ายๆด้วยการจับภาพพระ และนึกขอพระเมตตาขอพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ให้ทำติดต่อกัน ต่อเนื่องก็ทำบ้างพักบ้างไม่ต่อเนื่อง นานเกือบสองเดือนก็ท้อ บอกคุณครูให้ทราบคุณครูก็ให้กำลังใจ บอกไม่ต้องเครียดทำใจสบายๆอุเบกขากับทุกสิ่งที่เข้ามากระทบ ก็ทำใหม่ อีกครั้งตั้งใจจริง จัดระเบียบการปฏิบัติ ครึ่งชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงติดต่อกันสองวันสายๆของวันที่สามสิบเอ็ดได้เห็นภาพพระ สว่างใส มีแสงออกจากองค์ ดีใจมากปลื้มปิติ เบากายเบาใจ รู้สึก รู้สึกดีมาก ทั้งวัน พอช่วงบ่ายๆก็ได้ประกาศ ว่า ได้เป็น พระโสดาบันแล้ว ก็ดีใจอีกครั้งปลื้มใจมากๆจะจำอารมณ์นี้ไว้ ขอขอบคุณ ท่าน อาจารย์ดอกเตอรโรจน์ คุณครูช่อเฟื่องและคุณครูผู้แนะนำทุกท่าน และขอขอบคุณ พระ วิโรจน์สิรินทโลวัดดงพับ ที่ได้ชักชวนมา ได้ปฏิบัติ ในครั้งนี้ดิฉันสัญญาว่าจะปฏิบัติ ให้ดีที่สุด จะรักษาความดีนี้ไว้ ตลอดไปเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ